I don't believe in destiny, I just do what's best for me.
โอเคครับ ทุกคนวันนี้ต้องขอกราบ
Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
สวัสดีท่านผู้ ชมทุกท่านอีกเช่นเคย นะครับผมวันนี้ขอ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยโบเช่นเคยนะครับผมวันนี้
Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me.
ก็อยู่ กับวัยรุ่นชนบทนะ ครับผม นี่
You gon' see success in me, you ain't seen the rest.
เจ อยู่กับน้องปาล์มเช่น เคยนะครับผม
I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow.
กับวัยรุ่นนะครับ ผม วันนี้เรา มารีวิวอยู่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะน้อง
Put me to the test and watch me go.
เขื่อนชนบทนะ
This is my quest, I'ma make it known.
ครับผมประมาณนี้
They call me obsessed.
แล้วก็แล้วจะมีอีกคันมารีวิวอยู่นะครับทุกคนแต่
I don't believe in destiny, I just do what's best for me.
ว่าตอนนี้น้องยังไม่มา ครบนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ไปดูอีกคันก่อน
Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
นี่อยู่กับวัยรุ่นโครงไก่นะครับผม ดู
Yeah, this legacy,
เต็มระบบนะครับผม
you gon' see what's left of me.
คันนี้เป็นรถ แข่งนะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปน้องๆเลย
You gon' see success in me, you ain't seen the rest.
แต่ว่า
I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow.
500 เมตร 500 เมตรตัดเลยใช่ไหมพี่ เส้น หน้านี้ใช่ไหม
Put me to the test and watch me go.
แต่ว่าเบาะนี้คือเบาะ บลูทูธเลยใช่ไหมพี่
This is my quest, I'ma make it known. They call me
ทำเองครับ
<laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องเอา
obsessed.
เรื่อง
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
โอ้โหออกเต็มมาว่ะ
Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me.
เอาเรื่องว่ะทุกคน
You gon' see success in me.
ผมว่ามีแบบลูกโอเคครับทุกคนก่อนที่ไปรับชมคลิปหน้าผมมีค่ายเกมดีๆมาแนะนำไว้ทุกคน @uvip88 นะครับผมเป็นแหล่งรวมเกมมากมายครบจบที่เดียวนะครับทุกคนฝากถอนโอนไวเล่นจริงแตกจริงจ่ายจริงนะครับผมอย่าลืมแอดไปที่ @uvip88 นะครับผมยังไม่พอนะครับทุกคนถ้าสมัครตอนนี้พร้อมดึงเข้ากลุ่มไลน์ฟรีลุ้นรับเครดิตฟรีมากกว่า10รางวัลนะครับทุกคนแถมยังมีแจกสูตรสล็อตบาคาร่าด้วยนะทุกคนอย่าลืม @uvip88 นะทุกคนไปโอเคครับทุกคนวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับวัยรุ่นชนบทนะครับผมนี่เจอยู่กับน้องปาล์มเช่นเคยนะครับผมนี่กับวัยรุ่นนะครับผมวันนี้เรามารีวิวอยู่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะน้อง
เครื่องชนบทครับ
เขื่อนชนบทนะครับผมประมาณนี้แล้วก็แล้วจะมีอีกคันมารีวิวอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้น้องยังไม่มาครบนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ไปดูอีกคันก่อนนี่อยู่กับวัยรุ่นโครงไก่นะครับผมดูเต็มระบบนะครับผมคันนี้เป็นรถแข่งนะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพารีวิวนะครับผมดูไล่เบาเต็มระบบนะครับทุกคนเอาเรื่องวัยรุ่นแต่ว่าคลิปนี้ผมพาจะมาดู110 LED ทรงแว้นก่อนนะครับทุกคนนี่ทรงแว้นเต็มระบบเลยนี่ดูก็คันนี้ก็เคยรีวิวในช่องเราเนาะ
ครับผม
นี่ตอนนั้นยังไม่สุดเท่ากับตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็จัดอะไรมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรมีอะไรใหม่บ้างนะครับทุกคนนี่ก็พี่ปาล์มอายุเท่าไหร่นะครับผม
ยังไม่ใส่อาร์ม 18ครับ18ย่าง19
18นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวขอสอบถามหน่อยตั้งแต่แต่งมานี่หมดเท่าไหร่แล้วตั้งแต่เริ่มแรกเลย
น่าจะ10,000 20,000ได้ครับ
ประมาณ 20,000ได้นะครับทุกคน
รวมเครื่องนะ
รวมเครื่องตอนนี้เป็นสเต็ปเท่าไหร่นะพี่
หกได้ไหม
อ๋อหมกได้ครับผมแต่ก่อนเท่าไหร่นะ
แต่ก่อน50 มิลครับ
แต่ก่อน50 มิลนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ค่อยฟังเสียงท้ายคลิปแล้วก็เดากันมาได้นะทุกคนว่าสเต็ปอะไรนะครับผมเรามาดูอะไรชิ้นแรกดีกว่าอันนี้เป็นขอบล้ออันนี้เป็น บันไซนะครับผมขอบ 1.2 น่าเป็น 1.2 ไหมพี่
ครับหน้า 1.2 เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมนะทุกคน
ยังไม่เปลี่ยนจากคลิปที่แล้ว
โอ้นี่ก็เป็นขนาดยาง 45/90 นะครับผมนี่ประมาณนี้เอาเรื่องจัดทำไมพี่ปาล์มใส่เล็กจังพี่หรือว่าพอดีแล้วทรงนี้
มันพอดีครับแต่ว่ายางหลังน่าจะเปลี่ยนใหม่เป็นใหญ่กว่าเดิม
พอดีนะครับทุกคน โอ้นี่ยางหลังน่าจะเปลี่ยนเป็นใหญ่กว่าเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้อัด2เลยไหมพี่
ได้ครับสบาย
อัด2ได้สบายนะทุกคนเยดโดส่งเอาเรื่องนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็สเต็ปโหลดหน้าพี่ปาล์มโหลดเป็นเท่าไหร่นะครับผม
ตัดแกน 2.5 ไม่ได้โหลดเพิ่มครับ
โอ้ตัดแกน 2.5 นะครับทุกคนนี่ทรงด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับผมมีจังหวะยุบอยู่ไหมครับพี่
ยังเหมือนเดิม มีครับ
มีนะครับผมนี่มาดูกระบอกโชค อันนี้เป็น
กระดอกก็บอกดีมครับของดีม
ของดีม
ดีมแท้เลย
ตั้งแต่คลิปที่แล้วไหมพี่หรือว่าไง
ใช่ ยังไม่เปลี่ยน
นี่แต่ว่ามีทำสีนิดนึงนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วก็จะมีดูม
ส่งเจาะ
ส่งจอนะครับผมพี่ปาล์มส่งจอประมาณราคาเท่าไหร่นะครับผม
รวมส่งก็800ได้ครับ
ประมาณนี้นะทุกคน
800 900
นี่เผื่อใครอยากส่งจอนะผม ส่งร้านไหนนะพี่
ช่างเก่งครับ
ช่างเก่งชนะ ทุกคนดูงานนะครับผมอันนี้โอ้นี่ทำไมมันเจาะเยอะกว่ารถเรานะทุกคนดู
ใช่ครับ มันแข็งกว่ากันครับมันเป็นของเดิม
ของเดิมเจาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับทุกคนดู ทรงด้านหน้า คือเป็น คันแรกที่ว่ารีวิวในช่องที่ว่าเป็นทรงแว้นนะครับทุกคนคันแรกในช่องจริงๆเลยนะครับน้องๆดูนี่ สีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นเดิมศูนย์เลยไหมพี่
เดิมศูนย์ครับ
เดิมศูนย์นะ
แต่ว่าเปลี่ยน ชิ้นที่3ละ
โอ้คือยังไงพี่ทำไมได้เปลี่ยน
รถล้มแล้วก็รถชนอีก
โอ้คือพี่ปาล์มไปล้มมานะครับทุกคนดู สเต็ปรถหน้าประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์อะไรพี่
ของเสี่ยโต้งครับอะไรแต่ง
โอ้
เขาส่งเสื้อมาให้ใส่
ประมาณนี้นะครับคนนี่ก็จะมีพี่ก๊อตอะไรแต่งอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ช่างบิ๊กช่าง
มหาสารคาม
โอ้ประมาณนี้นะทุกคน นี่อันนี้พี่ส่งเครื่องทำไหนนะหรือว่าทำเอง
ทำเองครับ
ทำเองนะครับน้องๆไม่ได้แอคอะไรหรอกแล้วก็จะมีชุดหน้าเดี๋ยวมาดูด้านนี้ดีกว่านะครับทุกคน นี่เป็นฝาดำนะครับทุกคนเป็นทำสีเองเลยไหมพี่
ใช่ครับทำสีเองหมดเลยครับ
นี่ทุกคน เงาๆนะครับผมประมาณนี้แล้วก็มือลิงก็จะมีอันนี้เป็นเดิมไหมพี่หรือว่าไง
เดิมครับเดิมพ่นสี
เดิมๆนะครับทุกคนดูอันนี้ก็จะเป็นทำสีฝา
ยังเหมือนเดิม
บาวนะครับทุกคน
ยังสีเดิมครับ
อันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันเลยไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ครับทุกคน ประมาณนี้แล้วก็สติกเกอร์พี่ก๊อตทั้งใจนะครับผมดู
รอบนี้มีคิว125มาเลย
อ๋ออันนี้แปลงใส่เลยไหมพี่
ใช่ครับเจาะแล้วก็ยึดหนวดกุ้งใส่เลย
อ๋อคือใส่ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เฮโดเฟี้ยวว่ะ ก็จะเฟี้ยวอีกแบบนึงนะครับทุกคนนี่ก็มีอะไรนี่พี่
เงินนานการช่างครับ
ช่างเล่นะครับผม
ช่างเล่ครับ
ประมาณนี้แล้วก็มาดูชุดไฟก็มีครบอยู่ใช่ไหมครับพี่
ครบครับ
ครบนะครับทุกคน เปิดสวิตช์ให้ดู ประมาณนี้เลยนะทุกคนไฟตาก็ติดหมดเลยไหมพี่
ติดครับ
เชดนี่ก็จะเป็นเบาะลุยนะครับผม
บอลลุยครับ
อันนี้ได้มาจากไหนพี่
แอปส้มแอปส้ม
แอปส้มราคาประมาณเท่าไหร่นะครับผม
200 นิด
200นิดๆนะครับทุกคนนี่เผื่อใครอยากทำตามนะครับผมจากแอปส้มเลยนะครับทุกคนประมาณนี้
ๆปาดเองหุ้มเอง
แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับผมก็จะมีเป็นสวิงอาร์มอันนี้เป็นสวิงอาร์มอะไรไม่รู้นะทุกคน
BTK ครับ
BTK ใช่ไหมพี่ ได้มาราคามันเท่าไหร่นะพี่ปาล์ม
ได้มา650
ประมาณ โอ้ซื้อต่อมา
ครับ
โอ้
ใหม่ๆ
ถ้าราคาจริงก็จะประมาณอยู่ประมาณ
900 1,000
900 1,000นะครับทุกคนดูแต่ว่าอันนี้มันเป็นเจาะนะครับทุกคนเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละทุกคน เจาะนะครับผม
BKT
ปกติก็เห็นเป็นแบบว่าไม่เจาะนะครับทุกคนมันก็จะมีโช้คคอสนะครับทุกคน
เฉพาะเปลี่ยนใหม่จากอันเมื่อคลิปที่แล้วก็เป็นสีนี้แต่ว่าต่ำกว่านี้เปลี่ยนเป็นสูงกว่าเดิม
โอ้ ประมาณนี้ก็จะเป็นอันนี้สูงเท่าไหร่นะพี่
สูง295มิลครับ
คลิปที่แล้วน่าเป็น280
280
โอ้ ป้าเดี๋ยวถึงโอเคครับทุกคนมาดูเรามาถามสเตอร์สเต็ปสเตอร์พี่ปาล์มไล่เป็นเท่าไหร่นะครับผม
13 27ครับ
โอ้โหดูทุกคนทรงแว้นใส่13อ่ะน้องๆ
แต่ว่า500เมตรตัดนะ
500 เมตรตัดเลยใช่ไหมพี่เส้นหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตัด เส้นแถวบ้านก็ตัด
โอ้โหทุกคนดูนี่ ประมาณนี้เลยนะทุกคนทรงด้านหลังอย่างเฟี้ยวอันนี้ใส่ทำไมนี่พี่ขอสอบถามหน่อย
เท่ๆครับ <laughs> ไม่จริงครับนี่สายจริง
ใช้งานจริงไหมพี่ ไม่จริงแต่ว่า โอ้อันนี้เป็นสายจริง
ครับ
ต่อออกจากเครื่องเลยใช่ไหมเป็นสายน่าจะเป็นสายระบายอากาศ
ใช่ครับ สายระบายครับ
แล้วก็มีพวกฟักทงฟักเท้าก็ใส่ครบนะครับน้องๆดูนี่ครบเป็นทรงรถหนักเลยนะน้องๆชุดสีด้านหลังนี้ได้เปลี่ยนไหมพี่
ไม่เปลี่ยนครับเดิมศูนย์ครับ
เดิมๆศูนย์นะครับทุกคน
ออกจากศูนย์
ดูนี่ขอบล้ออันนี้ก็จะเป็นบันไซ 1.2 นะครับผมเหมือนกับด้านหน้าเลยแต่ว่าขนาดยางก็เท่ากันใช่ไหมพี่
ครับผม
ขนาดยางก็เล็กจัดน้องๆดูน้องๆดู ดูมันจะเป็นดูมเดิม
เดิมครับ
ดูมเดิมๆเลยนะครับทุกคนรถหนักๆนะครับผม
เดิมศูนย์เลย แล้วก็มีท่อมาใหม่ครับจากคลิปที่แล้ว
นี่อันนี้เป็นอะไรพี่โอใช่ไหม
ท่อโอราชบุรีครับ จาก
นี่เอาเรื่อง
คลิปที่แล้วเป็นเกมเล็ก
โอ้ที่เล็กมันที่แล้วเป็นเจมเล็กทรงเชงหรือว่าไง
ใช่
เป็นทรง
ทรงเดิมมันเดิมเหมือนกัน
โอ้แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับทุกคน
แต่ว่ารอบนี้มาเปลี่ยนเป็นโอราชบุรี
นี่ดูขอท่อนะครับผม คือทำทรงนี้ได้ออกทริปยังพี่หรือว่ายังไม่ได้ออกเลย
ยังไม่ได้ออกครับ
ยังไม่ได้ออกเลยนะครับทุกคนนี่ สงกรานต์มีเที่ยวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้อยากให้ไปไหนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับน้องๆมีโครงการไปไหนไหมสงกรานต์
ครับไปรุ่น ก็น่าจะมีนะขอนแก่น
โอ้จัดไปครับวัยรุ่น
เจอกันขอนแก่นครับ
นี่นะทุกคนยุคนี้เขาใส่สายระบายอากาศแล้วทุกคน เฟี้ยว นี่
เดี๋ยวจัด
เฟี้ยวจัดนะอันนี้โอ้บอกเฟี้ยว
ใช่ครับ
เป็นบอก
เป็นรุ่นทรงเชงมาแล้วครับ
โอ้ มาแล้วมาแล้วทุกคนนี่คันกำลังมานะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นด้านนี้ก็จะเป็นอาร์มเจาะให้ดูงานอาร์มเจาะแต่ว่าโครงพี่ไม่ได้ตัดใช่ไหม
ไม่ได้ตัดครับ
ตอนนั้นคืออันนี้คือรอยอะไรพี่
เค ยทำใส่อาร์มยุ่น
โอ้เคยทำทรงเชงมาก่อนโอ้
ครับแต่ว่าไม่ได้เอาบางคนออกไง
เชดดูวัยรุ่นเอาอาร์มมาพร้อม <laughs> แล้วก็ ฟักเท้าก็ครบนะครับทุกคนขอดูใต้เบาะหน่อยพี่มีอะไรบ้างหรือว่าบอกหน้าว่าเดกูเลต คันนี้ผมว่าสีวาวแน่เลยน้องๆ ใช่ไหมพี่ปาล์มสีวาวใช่ไหม โอ้โหเบาะอัตโนมัตินะทุกคนดู
ได้บอกไม่มีอะไรครับ
ได้บอกว่าไม่มีอะไรมีแต่สเตอร์ไล่รถโอ้สเตอร์เยอะจัดว่ะ
26มีทุก
ต้องแบ่งขายให้แล้วเนี่ยสเตอร์ไม่มีอันนี้เป็นปั๊มติ๊กเดิมไหมพี่
ปั๊มติ๊กเดิมครับ
เดิมศูนย์เลยนะครับทุกคน
ศูนย์แต่ว่าแรงนะ
ประมาณนี้แต่ว่าเบาะนี้คือเบาะบลูทูธเลยใช่ไหมพี่
ทำเองครับ
<laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วก็มาดูฟักเท้านี่ก็ครบนะทุกคนอันนี้คืออะไรพี่
มันใช้ได้นะแต่ว่านี่ดูสปริงมันขาด
โอ้มันเลยหย่อน
ข้างล่างสปริงมันขาดแล้วเลยยึดไว้ยังไม่ใส่สปริง
โอ้ถ้าไม่ยึดไว้ก็มันจะหย่อนลงนะครับทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนวัยรุ่นนี่ใครไม่เข้าไม่ถึงก็จะไม่รู้ว่าใส่กันทำไมนะทุกคนประมาณนี้แล้วก็อันนี้เฟรมทำไมได้ถอดออกพี่ชายหรือว่าปาด
ตัดครับตัดเล่นไม่มีอะไรทำครับตัดเล่นไปเรื่อย
โอ้ไม่มีอะไรทำนะทุกคนดู งานเอาเรื่องแล้วก็จะมีกองเลสนะผมน่าจะเป็นกองยาว พวกเครื่องนี้พี่ได้เปลี่ยนพวกหัวฉีดหัวอะไรไหมหรือว่าเต็มระบบ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนหมดเปลี่ยนยก
นี่นะทุกคนดู
คอลีดก็มีเนียม
โอ้นี่ดูมีใส่นี่ใส่ใช้งานจริงนะครับทุกคน ผมว่าลูกโตแน่เลยทุกคนผมว่าสีบาวทุกคน เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่ฟาร์มสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยครับผม เรามาฟังเสียงกันว่าลูกเท่าไหร่ออกโชว์ได้ไหมนี่พี่
ได้
ไม่มีใครบ้างนะพี่ให้ออกใส่ได้ปะ
ออกตรงนี้เลย
ตรงนี้ได้ปะนี่เดี๋ยวนะออกตัวโชว์เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับน้องๆ นี่ เสียงเดินรัวๆอันนี้เป็นกล่องเดิมหรือว่ารีพี่
กองเดิมครับ
กล่องเดิมนะครับผม
แต่ว่าจากคลิปที่แล้วจะเดินหอบนะแต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนหัวฉีดไปเป็นกระแทกแทน
โอ้ เข้าเบิ้ลเดี๋ยวบออยู่นี่
ได้
เดี๋ยวให้พี่ปาล์มเบิ้ลสักนิดนึงนะครับทุกคน พอทุกคนเอาประมาณนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวให้ไปออกโชว์นิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูทรงรถรอบๆก่อนนะครับน้องๆดู โอเคครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพารีวิววัยรุ่นโครงไก่นะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเอาไปออกตัวให้ดูสักนิดนะทุกคน เอาดีนะพี่ปาล์ม <laughs> เอาแล้วครับ โอ้โหออกเต็มมาว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน ผมว่ามีแบบลูกโตแน่เลยทุกคนผมว่า มาแล้ว เอ้ยสับลอยว่ะ เอาประมาณพอนะทุกคน นี่ เอาแค่นี้พอก่อนนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปทริปเราค่อยดูกันนะครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้วเขาฝาก YouTube เขาฝาก TikTok ไปปะ
ยัง
เอาชื่อ TikTok ที่ไหนครับผมเผื่อน้องๆอยากไปติดตาม
คุณอาติการครับ
แล้วก็ Facebook เหรอครับพี่
เฟซบุ๊กปาล์มครับ
โอเคครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามพี่เขาด้วยนะทุกคนนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไป